สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เวลายามมื้อเช้านะครับเนาะอ่ะมาแต่แต่งตัวมาถ่ายคลิปนะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนานำเนาะ เมื่อคืนนี่นะครับฝนตกมื้อแลงวานก็ฝนตกครับอยู่ในนาครับบ่มีน้ำพี่น้องเบิ่งบ่มีน้ำจักเม็ด <laughs> ฝนตกนะครับมื้อแลงวานนี่ เมื่อเช้านี่ก็ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าบ่แห้งนะพี่น้อง บรรยากาศนะ แต่ว่าข้าวนั้นอยากงามอยากงามข้าว แต่ว่าฝนบ่มีพี่น้องเนาะ มีดอกพอข้าวหญ้าบ่เหี่ยวข้าวบ่เหี่ยวพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศอันนี้นาน้ำฝายนะครับเนาะนา นาน้ำฝายนะครับลำห้วยผึ้งอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งนะครับเนาะปีนี้นะครับสองปีที่แล้วอ๋อสองปีที่ผ่านมานะครับ พี่น้องเบิ่ง หน้าผมบ่เคยอึดน้ำจักเทื่อเดะ <laughs> นะครับฝายนะครับ บ่อัดบ่กั้นก็ขึ้นคือเก่าถ้ามีน้ำถ้ามีฝนตกมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านามันคุมนะครับนามันต่ำ นี่ผมยังว่าอยาก อยากถมอีกอยู่เพราะว่าอยากปรับอีกนะแหมเพราะว่ามัน ข้าวตอนนี้น่ะเลยหัวเข่าแล้วนะพี่น้องตอนนี้เลยหัวเข่าแล้วนะครับนะถ้าอีกน้อยๆถ้ามีน้ำนี่ตึ๊บเนี่ยมองบ่เห็นพื้นหรอก <laughs> เพราะว่า ข้าวมันงามนะครับดินมันงามเพราะว่า เพียงแต่ว่าบ่ทันมี น้ำมาขังกกข้าวตอนนี้นะครับเนาะ ข้าวนะครับเขาเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากๆนะครับเนาะ อ่า ถึงหน้าเก็บเกี่ยวเราจั่งละทิ้งนะครับเนาะบ่ให้น้ำขึ้นมานะพี่น้อง ก็ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับยามมื้อเช้าเนาะ <laughs> ยามมื้อเช้านะครับจะออกมาถ่ายคลิป ทุกมื้อนะครับเนาะอยู่ทุ่งนาบ่ได้ถ่ายทุ่งนาเจ้าของก็ไปถ่ายทุ่งนาผู้อื่นบ่อึดหม้องถ่ายคลิปนะครับ พี่น้อง ข้าว ตอนที่เห็นเป็นเดินที่ที่ว่างๆอยู่จั่งซี้นะครับนี่นี่นะครับ อ่าบ่สามก็ได้พูดถึงนะครับเนาะแต่ว่าบ่ทันคันสิสามเราก็บ่ทันได้มีน้ำนะครับเนาะสามไปก็ตายพี่น้องเนาะ เราก็ ย้อนเอาหรือว่าถอนเอาตรงนี้แหละไปสามบ่อึด บ่อึดกล้าเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าแบ่งไปสอมไปสามไว้นะพี่น้องให้มัน เต็มไว้นะบ่หลายดอกครับนี่มีแต่ตรงนี้นอกนั้นเขียวหมดนะครับเนาะอ่าพื้นที่นะครับ เพราะว่า ตอนวันน่ะนกผมบ่ได้มาเฝ้านกหลาย <laughs> เนาะนกหลาย อ่ายากเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่บ้านนะพี่น้อง ถ้ามีน้ำก็บ่อึดปูอึดปลากินดอกพี่น้องอยู่นี่เนาะอ่าเปล่งฝายลงไปก็กั้นกั้นไว้น้ำให้มันไหลลงห้วยนะครับเนาะนาก็แห้งปลาก็แล่นลงห้วย ถูกรอบถูกโต่งเราครับพี่น้อง <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะครับพี่น้องอ่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ช่วยเบิ่งคลิปให้จนจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ